สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ เอาละค่ะ จากความเดิมตามครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันไปนะคะ รูปเรขาคณิตนั้นนะคะ เราจำแนกออกเป็นในเรื่องของพิจารณาจากลักษณะด้านใช่ไหมคะ และวันนี้เราจะพิจารณารูปสามเหลี่ยมจากอะไรนั้นนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอทบทวนนะคะ ทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่แบ่งออกตามลักษณะของด้าน แบ่งออกเป็นกี่ชนิด เราจะพบว่าแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว และสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า แต่ละชนิดนะคะก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ลักษณะของสามเหลี่ยมด้านเท่านั้น ด้านทุกด้านนะคะ จะมีความยาวเท่ากันนะคะ จะมีความยาวด้านทั้ง3ยาวเท่ากัน มุมภายในนะคะ ทั้ง3มุมจะมีขนาดเท่ากัน มุมภายในนะคะ ทั้ง3มุม จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 60 องศานะคะ ส่วนรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีด้านเท่ากันอยู่ 2 ด้านนะคะ และก็จะมีมุมขนาดเท่ากัน 2 มุมนะคะสำหรับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ก็จะตามชื่อเลยนะคะว่าด้านทั้ง3นะคะ จะมีความยาว ไม่เท่ากันนะคะ ด้านทั้ง3มีความยาวด้านไม่เท่ากันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะจำแนกสามเหลี่ยมนะคะ ตามลักษณะอะไร นักเรียนลองมาดูค่ะ ให้นักเรียนพิจารณารูปที่1นะคะ ให้นักเรียนดูตามครูเลยนะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร ถ้า ให้ดู ตามมุมนะคะ ให้ดูลักษณะของมุม สามเหลี่ยมมีกี่มุม เราจะพบว่าสามเหลี่ยมก็มี3มุมใช่ไหมคะ เราจะพิจารณามุมนี้ก่อนเลย เดี๋ยวครูตั้งชื่อนะคะ ทีนี้ ถ้าเราพิจารณามุมกอไก่ เราอยากรู้ว่ามุมกอไก่นั้นเป็นมุมกี่องศา เราก็เอาเครื่องวัดมุมของเรานะคะ ครึ่งวงกลมตรงนี้นะ เวลาวัดนะคะ เราจะเอาตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ไปวางไว้ที่ จุดนะคะ จุดที่เราจะวัดมุม ตอนนี้คุณครูจะวัดที่มุมกอไก่ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้นะ เส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ ไปทับที่กอไก่นะคะ ไปทับที่มุมกอไก่ ยกมาเลย ยกมาทับนะคะ ตั้ง และอย่าลืมนะคะ เมื่อเราตั้งแล้วนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้จะต้องทับกับเส้นคอควาย เส้นกอคอพอดี ต้องทับสนิทพอดีนะคะ เราจะพบว่ามุมที่กอไก่กี่องศาคะ นี่ เวลาเราดูนะคะ เราจะพบว่ามันจะมีเส้นอะไรเอ่ย เราจะพบว่ามีค่านะคะ เส้นในกับเส้นนอกใช่ไหม เส้นในนะคะ เริ่มจาก0องศา เส้นนอกเริ่มจาก180องศา เวลาเราดู เริ่มจาก0นะคะ เราจะเริ่มจาก0เราก็จะดูเส้นใน เราจะพบว่ามันไปอยู่ที่ไหนคะ ตรงนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่กี่องศาคะ เราจะพบว่าอยู่ที่90องศา เส้นในก็คือตรงนี้นะคะ0นะคะ ไล่ไปนะคะ ไล่ไปจนถึงตรงนี้ เส้นตรงนี้นะคะ ทับตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้น มุมกอไก่มีค่าเท่ากับ90องศา มุมกอไก่เท่ากับ90องศานะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ไม่ได้แล้ว ตรงนี้นะคะ 90 องศา เราจะใช้สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมแบบนี้ให้รู้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้เขียน 90 องศา แต่เขียนสัญลักษณ์เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้นักเรียนทราบนะคะว่าคือ 90 องศาเนาะ เมื่อเราวัดนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ เราจะพบว่า 1 เลย มีมุมนะคะ 90 องศา กี่มุมเอ่ย อยู่ 1 มุม นะคะ อยู่ 1 มุม 90 องศา ส่วนมุมขอไข่กับคอควาย มุมขอไข่กับคอควาย นักเรียนคิดว่าถึง 90 องศาไหมคะ ถึง 90 องศาไหม ถ้าเราอยากรู้ เราก็ลองไปวัดดูว่าถึงไหม แต่ถ้าดูลักษณะรูปแล้วเราจะพบว่าไม่ถึงหรอก ใช่ไหมคะ ไม่ถึง กี่องศา วางปุ๊บ เราจะพบว่ากี่องศา เราก็ดูนะคะ ดูเริ่มจาก0นะคะ เริ่มจาก0ไล่มา 10 20 30 40 จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม 40 เท่าไหร่ เส้นตรงนี้นะคะ ทับตรงนี้นะ 40 เท่าไหร่คะ เราจะพบว่า 40 แล้วเกินมาอีก 5 ขีดนะ 5 ขีด เพราะฉะนั้นมุมขอไข่ก็คือ 45 มุมขอไข่ 45 องศา ตรงนี้คือ 45 องศานะคะ 45 องศาไม่ถึง 90 นะคะ มุมที่ไม่ถึง 90 องศาเขาเรียกว่ามุมอะไรคะ มุมแหลมค่ะ มุมที่ไม่ถึง 90 องศาเขาเรียกว่ามุมแหลม ทีนี้มีมุมขอไข่นะคะ เป็นมุมแหลม และคอควายนักเรียนคิดว่าเป็นมุมอะไรคะ ถึง 90 องศาหรือเปล่า ถ้าดูจากรูป ก็จะพบว่ามันไม่ถึง 90 องศานะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าจริงไม่จริงเราลองวัดดู วัดดูก็ได้ค่ะ นะคะ เราจะวัดที่มุมคอควายใช่ไหม เราต้องเอาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ไปวางทับที่คอควายนะคะ ที่จุดคอควาย วางแล้วอย่าลืมนะคะ เส้นนี้นะคะ ต้องทับแขนนะคะ ต้องอยู่บนเส้นกคพอดี แล้วก็จะไล่จาก0นะคะ เริ่มจาก0นะคะ ตรงนี้นะ 10 20 30 40 40 แล้วเกินมาอีก 5 ขีดนะคะ เส้นตรงนี้นะ นี่เส้นนี้นะคะ แล้วก็จะได้ว่ามุมคอควายเท่ากับ 45 องศานะคะ เท่ากับ 45 องศา 45 องศาไม่ถึง 90 นะคะ นั่นหมายความว่าเขาคือมุมแหลม ถ้าเราสรุปจากรูปนี้นะคะ เราจะพบว่าจะมีมุม 90 องศาอยู่ 1 มุม หรือว่ามุมฉากนั่นเองนะคะ แล้วก็มุมที่เหลือ 2 มุมเป็นมุมแหลมนะคะ ทีนี้เราก็จะสรุปแล้วนะคะ จะสรุปว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ถ้าเราเจอสามเหลี่ยมที่มีลักษณะแบบนี้ มีมุมฉากอยู่ 1 มุมนะคะ มีมุมฉากอยู่ 1 มุม เราจะถือว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรานำรูปนี้นะคะ มาพับนะคะ มาพับเอามุมตรงนี้นะคะ พับมาให้มาจดกับมุมกอไก่ พับลงมานะคะ แล้วก็เอามุมคอควายเนี่ย พับไปหาที่กอไก่นะคะ จะเกิดรูปใหม่เป็นรูปนี้ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยเราพับด้านบนลงมาใช่ไหม จะได้รูปนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ เราพับเข้ามานะ จะได้รูปนี้ นั่นหมายความว่าอะไร พิสูจน์อะไร พิสูจน์ว่ามุม2มุมนี้ค่ะ มุมขอไข่ นะคะ มุมขอไข่กับมุมคอควาย เมื่อพับมาหาจุดกอไก่แล้วนะคะ นั่นหมายความว่า2มุมนี้รวมกันต้องได้ 90 องศานั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อพับลงมาแล้วเนี่ยสองมุมเนี้ยนะคะ มุมนี้กับมุมนี้นะคะ พับมาหาที่จุดกอไก่ นั่นหมายความว่ามุม1กับมุม2ตรงนี้รวมกันต้องได้ 90 องศานะคะ หมายความว่าถ้าเราไปเจอโจทย์นะคะ เจอโจทย์มุมตรงนี้ 30 องศา นะคะ ถ้ามุมตรงนี้ 30 องศา มุมตรงนี้จะเท่าไหร่ นะคะ ถ้า2มุมนี้นะคะ 2มุมนี้ 2มุมนี้ รวมกันต้องได้ 90 นั่นหมายความว่ามุมที่เหลือตรงนี้ต้องเท่าไหร่คะ 60 นั่นเอง นะคะ เราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการหามุมที่เหลือนะคะ เอาล่ะ ทีนี้สรุปก่อนค่ะ สรุปก็คือ ถ้าเราไปเจอรูปนะคะ สามเหลี่ยมที่มีลักษณะนี้นะคะ มีมุมฉากอยู่1มุม เราจะเรียกสามเหลี่ยมชนิดนี้ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะ สามเหลี่ยมมุมฉากมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก นี่ สองด้านนี้นะคะ สองด้านนี้เรียกว่า ด้านประกอบมุมฉากค่ะ ส่วน ด้านนี้ เขาเรียกว่า ด้านตรงข้าม มุมฉาก อันนี้คือ ส่วนประกอบของสามเหลี่ยมมุมฉากนะโอเค ทีนี้ไปดูรูปต่อไป ให้ลองทำนะคะ ให้ลองใช้ความรู้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูอธิบายไปนะคะ ลองหามุมสิคะ หามุมที่เหลือนะ ข้อที่1นะคะ ให้หามุมยสรว่ามีขนาดกี่องศา ยสรนั่นหมายความว่าให้หามุมอะไรคะ มุมสอเสือนะ มุมที่อยู่ตรงกลางนะคะ มุมสอเสือคือมุมนี้ นี่ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ หมายความว่าไงคะ กี่องศาเอ่ย สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ ถ้าเจอสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ สามเหลี่ยมชนิดนี้นะคะ มีขนาด 90 องศา นะคะ 90 องศา เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยนะคะว่ายสรนะคะ มีขนาด 90 องศาค่ะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นข้อ 2 ล่ะ ถ้าเป็นข้อ 2 นะคะ ถามว่ามุมคอควาย มุมตรงนี้ กี่องศา กี่องศา เราก็มาดูก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมชนิดนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าถ้าตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมคะสองมุมนี้รวมกันต้องได้ 90 องศานะคะสองมุมนี้นะคะสองมุมนี้ต้องรวมกันแล้วได้ 90 องศา ถ้ามุมตรงนี้ 63 องศา มุมตรงนี้จะกี่องศาเอ่ย กี่องศาคะ วิธีการทำยังไงอยากรู้ ก็ทำไมคะ เอา 90 ใช่ไหม เขียนก่อนนะ อยากรู้ก็เอา 90 ลบ 63 ลบแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย ยิ้มมาตรงนี้เป็น 8 8 ลบ 6 เหลือ 2 ก็จะได้ 27 องศา นะคะ เราจะเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปหามุมที่เหลือได้นะคะ ก็คือถ้ามีมุมหนึ่งนะคะ มีขนาด 90 องศานะคะ 2 มุมที่เหลือรวมกันต้องได้ 90 องศา ถ้ารู้ 1 มุมเราจะสามารถหาอีกมุมได้นะคะ โดยการเอา 90 ตั้งนะคะ ลบด้วยมุมที่เรารู้นะคะ ตอนนี้คือ 63 นะคะ ลบแล้วเหลือ 27 แสดงว่ามุมที่เราอยากรู้ก็คือ 27 องศานั่นเอง โอเคไหมคะ ทีนี้เราไปลองดูรูปสามเหลี่ยมชนิดต่อไป ให้นักเรียนพิจารณาลักษณะของมุมนะคะ ให้พิจารณาลักษณะของมุมนะ ว่าสามเหลี่ยมสองมุม โทษที สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ถ้าพิจารณาโดยมุมแล้ว เรียกว่ามุมอะไร นักเรียนลองสังเกตดูนะ เรียกว่ามุมอะไรนะ เรียกว่ามุมอะไร ถ้าดูจากมุมแล้วถึง 90 องศาไหม ถ้าดูลักษณะของมุมแล้วถึง 90 องศาไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้ว่าถึงไม่ถึงนะ ลองเอาเครื่องมือมาวัดดูสิ ถึง 90 องศาไหม ถ้าวัดจากมุมนี้นะคะ ว่าจากมุมนี้ เราจะพบว่าไม่ถึง 90 องศา 90 องศาอยู่ตรงนี้ นะคะ 90 องศาอยู่ตรงนี้ แต่เราพบว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นบรรทัดตรงนี้มันคือแค่ 60 องศา เราจะพบว่าไม่ถึง 90 องศานะคะ วัดมุมไหนก็ดูตรงนี้ซิ ตรงนี้ก็ถึงไหม ตรงนี้ก็ไม่ถึงนะคะ โอเค นั่นหมายความว่า ถ้าไม่ถึง 90 องศา แสดงว่าเป็นมุมอะไรนะ มุมที่ไม่ถึง 90 องศา เรียกว่ามุมแหลมนะคะ เรียกว่ามุมแหลม เราจะพบว่าทั้ง 3 มุมนะคะ ทั้ง 3 มุมตรงเนี้ย เป็นมุมแหลม ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับรูปนี้ ทั้ง 3 มุมตรงนี้ไม่ถึง 90 องศา นะคะ ไม่ถึง 90 องศา เป็นมุมแหลมทั้ง 3 มุมเลยนะคะ เราจะพบถ้าเราพิจารณาโดยมุมนะ เราจะพบว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีมุมแหลม นะคะ 3 มุม ถ้าเราเจอรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้ที่มีมุมแหลมทั้ง3มุม เราจะเรียกสามเหลี่ยมชนิดนี้ว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ลองไปดู รูปต่อไปนะคะ สามเหลี่ยมมุมแหลมคืออะไรทบทวนก่อน สามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือมุมทั้ง3มุมเป็นมุมแหลมนะคะไปดูรูปต่อไปค่ะ รูปนี้ ถ้ารูปนี้เราจะพบว่า มันเป็นมุมแหลมทั้ง3มุมไหม เราจะพบว่าถ้าเราดูด้วยตานะ ถ้าเราดูด้วยตาเราจะพบว่ามุมนี้เล็กใช่ไหม เล็กกว่า 90 แน่นอน ใช่ไหมคะ มุมนี้ด้วยเล็กกว่า 90 แน่นอน แต่ว่ามุมตรงนี้ล่ะ มุมตรงนี้ เป็นยังไง เราเอาเครื่องมือมาวัดดูซิ เล็กกว่า หรือใหญ่กว่า 90 องศา เราเอาเครื่องมือมาวัดปุ๊บ เอามาวางพิสูจน์ เราจะพบว่าเส้นตรงนี้เป็นยังไง สามเหลี่ยมตรงนี้มันทำไมคะ มันเกิน 90 องศามาแล้วเนี่ย มันเกิน 90 องศามาแล้ว แสดงว่าเขามุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้ มุมตรงนี้ มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่ไม่ถึง 180 องศา แบบนี้เขาเรียกว่ามุมอะไรคะ เรียกว่ามุมป้านนะคะ เรียกว่ามุมป้าน เราจะสนใจมุมตรงนี้ค่ะ สนใจตรงนี้ มีมุมป้านกี่มุมคะ 1 มุม เช่นเดียวกันกับรูปที่2นะคะ ตรงนี้ใหญ่กว่า 90 องศา นะคะ เรียกว่ามุมป้าน เพราะฉะนั้นลักษณะพิเศษของรูปนี้ก็คือ มีมุมป้านนะคะ 1 มุม ลักษณะมุมป้านคืออะไร ก็คือ มุมป้านคือ มีขนาด มากกว่า 90 องศาค่ะ แต่ทำไม แต่ไม่ถึง 180 องศา เขาเรียกว่ามุมป้านนะคะ รูปนี้นะคะจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้าน ทีนี้นักเรียนสามารถสรุปสามเหลี่ยมได้ไหม ถ้าเราพิจารณาจากมุมว่าแบ่งออกเป็น กี่ชนิด เป็นสามเหลี่ยมอะไรบ้าง เป็นสามเหลี่ยมอะไรบ้างจากที่เราเรียนมาสักครู่นี้ เป็นสามเหลี่ยมอะไรบ้างเอ่ย จำได้ไหมคะ มีสามเหลี่ยมอะไรนะ สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยม มุมแหลม และสามเหลี่ยมมุมป้านใช่ไหม มาทีนี้เดี๋ยวขอทบทวน รูปนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรนักเรียนก็ต้องสังเกตดู ว่าเขามีลักษณะแบบไหน เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม หาดูซิ มีมุมฉากหรือเปล่า ถ้าดูว่าเอ๊ะไม่มีมุมฉากแสดงว่าไม่ใช่มุมฉากละ เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมหรือเปล่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมลักษณะเขาจะเป็นยังไง ถ้าสามเหลี่ยมมุมแหลมนั่นหมายความว่ามุมทุกมุมต้องทำไมคะ น้อยกว่า 90 องศา หรือว่าเป็นมุมทุกมุมต้องเป็นมุมแหลมใช่ไหม ข้อไหนคะที่เป็นมุมแหลมระหว่าง1กับ2ระหว่าง1กับ2เราจะพบว่ารูปที่2ใช่ไหม รูปที่2เป็นมุมแหลมตรงเนี้ยนะคะ มีขนาดน้อยกว่า 90 องศานะคะ ลองวัดดู ใช่หรือไม่ใช่ ลองวัดดู นะคะ ลองวัดดูก็จะพบว่าไม่ถึง 90 เลยนะคะ ไม่ถึง 90 ใช่ไหม ทุกมุมไม่ถึง 90 เนี่ย วัดดู 90 อยู่ตรงนี้นะคะ 90 อยู่ตรงนี้ นี่ 90 อยู่ตรงนี้ไม่ถึง 90 เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นมุมแหลมหมดเลยแบบนี้ เราเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ และรูปที่1ล่ะ รูปที่1เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร ถ้าเราดูจากรูป ถ้าเราดูจากรูปนะคะ เราจะพบว่ามีมุมหนึ่งนะคะ มีขนาดมากกว่า 90 องศา นี่มุมตรงนี้เลย เห็นไหม มากกว่า 90 องศานะคะ 90 ของเราอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเส้นของเรามันอยู่ตรงนี้ เท่าไหร่เนี่ย 120 องศานะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรเอ่ย เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้าน เพราะว่ามีมุมหนึ่งมุมที่เป็นมุมป้านนั่นเองนะคะ ก็คือมากกว่า 90 นะคะ แต่น้อยกว่า 180 องศา นะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ มาสรุปกันว่าถ้าเรานะคะจะจำแนกรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยการพิจารณาจากมุมนะ สามารถแบ่งได้ถึง3แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 อะไรคะ 1 รูปที่ 1 รูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทำไมถึงเรียกสามเหลี่ยมมุมฉากช่วยกันสรุปเร็ว ทำไมถึงเรียกสามเหลี่ยมมุมฉาก 1 เพราะว่ามี มุม นะคะ 1 มุม เป็นมุมฉาก หรือ มีขนาด 90 องศานั่นเองนะคะ มุมฉาก 90 องศานะ รูปที่2นะคะ รูปที่2เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยม มุม ป้านนะคะเหตุที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้านก็เพราะว่ามี 1 มุม เป็นมุมป้านนะคะ มี 1 มุมเป็นมุมป้าน มุมป้านคือลักษณะของเขาก็คือมีขนาดเท่าไหร่คะ มีขนาดมากกว่า 90 องศานะคะ แต่ทำไมคะ แต่น้อยกว่า 180 องศาค่ะ นะ รูปที่ 3 รูปที่ 3 พิจารณาจากมุมเราจะพบว่าทุกมุมนะคะ เป็นมุมแหลมนะ เราจะเรียกว่า สามเหลี่ยม มุมแหลม เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะอะไร เพราะว่ามีมุม 3 มุมนะคะ เป็นมุมแหลมนะคะ เป็นมุมแหลม นะ ก็คือมีขนาดมุมนะคะ ขนาดมุมน้อยกว่า 90 องศานั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ยากไหมเอ่ย สามเหลี่ยมนะคะ ที่จำแนกตามลักษณะของมุมนะคะ ก็มี 3 แบบดังนี้นะคะ ตามนี้ที่เราสรุปเลยนะ เป็นไงยากไหมคะ น่าจะพอเข้าใจเนาะ